วันจันทร์ที่ 27 เดือน 11 ครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงครับ ข้างนอกนี้ก็เสียงประทัด ดังหึ่งๆเลยครับ ตอนนี้ ก็ที่ห่างหายไปหลายวันครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เทรดเลย นะครับ อาทิตย์ที่แล้วก็แทบไม่ได้ เคาะจังหวะเลยฮะ ก็เดี๋ยวดูแป๊บนึง อ๋อ วันที่ 23 ครับ วันที่ 23 วันพฤหัส หรือวันพุธ วันพฤหัส 23 ผมก็ซื้อ AOT ไปครับ AOT มันก็ ซื้อมาแล้ว ก็ขายในวันครับเนี่ย ก็ซื้อเช้าขายบ่ายครับ แต่ว่าผมซื้อคร่อมจังหวะนะครับ ซื้อไป 90,000 หุ้น แต่ว่า ซื้อ 19 18 17 ไล่ซื้อมาจนราคาแล้วผมก็ กระเด้งขึ้นมานิดหนึ่งผมก็ออกหมดเลยครับ นี่ได้มา300กว่าบาท แล้วก็วันนี้ ผมก็มาซื้อ AOT ตัวเดิมอีกครับ ก็ซื้อคร่อมจังหวะอีกเหมือนเดิม แต่ว่าไม่ใช่ว่าเรา ซื้อผิดเวลานะ อย่างวันนี้ผมคิดว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดนะครับ ก็ซื้อ AOT ไป ที่ 14 ตังค์ 1 ไม้ครับ แล้วก็ซื้อ 13 ตังค์ 1 ไม้ครับ แล้วก็ซื้อ 14 ตังค์ เอ้ย 12 13 14 ตังค์ 1 ไม้ 13 ตังค์ 1 ไม้ แล้วก็ 12 ตังค์ 1 ไม้ครับ แล้วผมก็มาขาย 60% ที่ 14 ฮะ แล้วผมก็ เหลืออยู่เนี่ยฮะ เหลือคาพอร์ตอยู่ 60,000 หุ้น แล้วก็ผมก็เก็บ BS มาครับ เก็บ BS มาแล้วผมก็ออกเนี่ย ก็ตอนนี้ก็ได้มา900กว่าบาทครับ นี่คือสำหรับตลาดหุ้นนะฮะ ก็ อย่างช่วงที่ผ่านมาที่ผม ไม่ได้ซื้อตลาดหุ้นเพราะว่า ตลาดหุ้นมัน sideway ครับ จังหวะมันไม่ได้ครับ แล้วก็ไม่มีหุ้นหลายตัวครับที่มันไม่เข้าเงื่อนไขที่เราทำ list ไว้อะ ก็ราคายังไม่ลงมาถึงที่เราต้องการ แล้วก็นั่งข้อคอยครับ แต่ว่าผมว่าช่วง 3-4 วัน มานี้นะครับ ผมทำได้ดีนะครับ ในตลาดหุ้นผมทำได้ดี กว่าก่อนหน้านี้ครับ ก็มี list ที่ทำไว้ 2 4 6 7 ตัวครับ ก็มี BS นี้ก็น่าจะต้องหลุด2บาท10 220นะครับ ถึงจะเข้าได้ครับ ก็ เข้า list ไว้ ก็มีแบงก์กรุงเทพครับ แบงก์กรุงเทพที่เคยคุยให้ฟังครับว่า ก่อนหน้านี้ผมเคยตั้งไว้ที่150 บาท 2-3 วันไม่เคยได้ของครับ แต่ประมาณนี้เนี่ย เข้าไปดูกราฟอีกทีก็150 บาทไม่น่าสวยเลยวันนี้ผมก็เลย ไม่ไหว150 บาทไม่เอาดีกว่า จากทรงกราฟแล้วผมว่า140 บาทดีไม่ดีอาจจะไม่อยู่ด้วยครับตัวนี้ ก็เลยไม่ได้ซื้อ ก็รอครับ แล้วก็มีตัวนี้ฮะ ตัวนี้ก็น่าจะต้อง แถวๆ13บาท80นะครับ ก็รอครับ ก็ทำ list ไว้แล้วก็ AOT ครับที่เก็บมา 60,000 หุ้นวันนี้ฮะเท่ากับว่า ตัวนี้หลุด60 บาทก็จะเข้าไม้2นะครับ60 บาทนี้เข้าไม้2แต่ถ้าแถว63 บาทนี่ก็ต้องออกแล้วนะครับ AOT เพราะว่า AOT โดนกดมา2วันแล้วครับโดนกดวันนี้กับวันศุกร์ครับ เนี่ย เดี๋ยวดูที่ฮะ AOT นี่ก็ โดนกดมา2วันแล้วครับวันนี้ก็มี AOT กับ PTTEP ฮะ2ตัว โดนกดมาวันนี้ SCB ไม่ได้ดูนะฮะ SCB ยืน100บาทได้นะครับเนี่ย SCB นี่โดนกดหลุด100บาทมานี่ผมว่าร่วมเดือนนะครับหลุด100บาทมาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ ตั้งแต่วันที่7เดือน11ครับ จนถึงวันที่24เดือน11ครับเนี่ย หลุด100มาในร่วมเดือนนะครับเนี่ย 2-3 อาทิตย์ แล้วก็วันนี้วันที่27นะครับกลับมายืน100บาทได้ก็ลองดูว่าจะแข็งแรงขนาดไหนครับ SCB เนี่ย ก็เนี่ยครับตัวที่ทำ list ไว้ผมทำ list ไว้แค่ 5-6 ตัวครับ AOT แล้วก็ TQM ครับ TQM Broker Insurance Broker ตัวนี้รถผม2คัน3คันนี่ผมทำประกันกับโบรกนี้หมดเลยฮะ ต่อประกันโบรกนี้หมดเลยจน เซลล์โทรมาหาเราเนี่ย อ้าวคุณนี่จะโอเคครับต่อได้เลยครับต่อ auto เลยฮะ ทำกับโบรกนี้อยู่ ก็ไม่ค่อยดีครับ ไหลลงมาเรื่อยๆครับราคาหุ้นจาก44บาทตอนนี้ ถ้า44บาทตอนนี้ก็ จะหาร 50% แล้วหาร2นะฮะเนี่ย เมื่อก่อนซื้อ1หุ้น44บาทตอนนี้ซื้อ2หุ้นก็44บาท <laughs> ลงมาถึง 50% แล้วครับตอนนี้27บาท50ตัวนี้จากดูจากทรงกราฟผมว่าหลุด25บาทนะครับถึงจะสวยครับตอนนี้ก็ เนี่ยโลเก่าอะครับ24บาท70เนี่ยหรือไม่งั้นก็24บาทฮะ ก็รอดูก่อนว่ามันจะทำตัวดีไหมครับสำหรับหุ้นตัวนี้ก็เข้ามาใน list แล้วก็มีทิปฮะ ทิปก็ตัวนี้ก็ ตอนแรกผมกะว่าจะเข้า30บาทนะครับแต่ดูทรงแล้วทรงเดียวแบงก์กรุงเทพเลยครับ ตัวนี้ต้องหลุด28บาทครับถึงจะเข้าได้ฮะก็เลยเก็บเข้าไว้ใน list แล้วก็ BLA ฮะ BLA นี้ก็ต้องประมาณแถว19บาทครับเก็บไว้ใน list ก็อย่างที่บอกว่าที่หยุดไปหลายวันที่ไม่ได้เทรดแล้วก็ไม่ได้อัดวิดีโอเพราะว่า ผมกลับไป งมหาพอร์ต Forex ครับพอร์ต Forex อ้าว เปิดให้ดูครับ เพราะว่า Forex เนี่ยผมหยุด เทรด Forex ไป โอ้ นึกก่อน ผมเทรด Forex ปี 2018 2019 นะครับช่วงนั้นเปิด 2010 2017 2018 2018 2017 เนี่ยครับ 2017 แล้วก็ต้นปี 2018 ผมหยุดเพราะว่า ตอนนั้นเนี่ย ในเฟซเนี่ยเพื่อนเพื่อนนะครับเพื่อน เพื่อนในเฟซเนี่ย เขาโพสต์วันนี้ได้200เหรียญวันนี้ได้500เหรียญวันนี้ได้700เหรียญ เฮ้ยอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะผมก็เลยทักไปหาเขาในกล่องข้อความครับ ทักไปหาเขาในกล่องข้อความว่าเฮ้ยอะไรมันคืออะไรเขาก็ทักมามันเป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้ค่าเงินอย่างนี้เฮ้ยน่าสนใจเว้ย มันเร้าใจดีดูน่าเร้าใจดีน่าสนใจ ทำยังไงอ่ะส่งเอกสารนู่นนี่นั่น ผมเปิดรู้ไหมฮะเปิด หลายโบรกมากฮะเปิดทั้ง FBS Exness นะครับ XM เปิด 3-4 โบรกครับเปิด 3-4 โบรก 3-4 บัญชี ซื้อแบบฝั่งนี้ซื้อ sell โบรกนี้ซื้อ sell โบรกนู้นซื้อ buy แล้วก็ อันนี้โบรกถ้าเกิดฝั่ง buy มันเด้งเราก็ขายฝั่ง sell มันเด้งเราก็ขายสลับขายความคิดซับซ้อนซ่อนเงื่อนมาก ทำไปทำมา ครั้งแรกที่เติมเงินเข้าไปก็คือเติมเข้าไป 1,000 US ตอนนั้นก็ราคาก็ 35,000 36,000 เนี่ยฮะ2018 เงินบาทก็ราคานี้แหละ37 บาทต่อ US เติมไป 1,000 เหรียญก็เทรดไปเทรดมา เทรดไปเทรดมา น่าจะประมาณ2เดือนได้นะครับ2เดือน3เดือนได้แรกๆก็แยงๆครับเพราะไม่ก็ยังไม่คุ้นกับมันก็ ยังกลัวอยู่พอผ่านไปประมาณ2เดือนกว่าเริ่มได้เว้ยเริ่มได้แบบบางวันได้10เหรียญบางวันได้20เหรียญอุ้ยได้เว้ย10เหรียญวันละ300กว่าบาท20เหรียญวัน600-700เฮ้ยมันน่าตื่นเต้นกว่าตลาดหุ้นเยอะเลยอะ เล่นไปเล่นมา พอร์ตระเบิดครับหายเกลี้ยงเลยเฮ้ยอะไรวะ ยังไงเนี่ย หายหมดเลยครับพอร์ตระเบิดตูมเพราะว่าผมไม่ยอมแพ้ครับเคาะไม้แรกไปแล้วดอยครับดอยแล้วเสร็จผมก็ถัวเข้าไปอีก เคาะ 0.01 เฮ้ยมันถัวตรงนี้มันต้องเด้งเลยผมจาก 0.01 ผมเคาะเป็น 0.20 นะฮะแล้วก็ติดลบอีกผมเคาะ 2.30 เคาะไป 3-4 ไม้ครับแป๊บเดียวครับพอร์ตตูมระเบิดพอพอร์ตระเบิดเสร็จผมก็ stun ไปประมาณ 2-3 วันครับจุกอยู่งงงมึนๆแล้วก็โทรไปหาเพื่อนตังค์หายหมดเลยวะ เอ้าแล้วทำไมไม่ยอมแพ้ไม่ cut อ่ะไม่รู้อ่ะดูแล้วมัน oversold แล้วอ่ะน่าจะโอเคแล้วอ่ะเพราะว่าจริงก็กราฟทรงนี้ถ้าเกิดเป็นตลาดหุ้นเนี่ย มันต้องเด้งแล้วอ่ะแต่นี่มันไม่เด้งอ่ะมันกดลึกโอ้โหแบบเหมือนต้นมะพร้าวเลยครับลงไปอ่ะ จนมันรวบออเดอร์คือพอร์ตเราระเบิดอ่ะ ผมก็ เอาใหม่เพื่อนบอกเฮ้ยมึงก็ใจเย็นๆสิ ผมก็เลยเอาใหม่ อ่ะเอาใหม่ก็เข้าไปอีก นี่ผม real time เนี่ยเปิดไว้อยู่ อันนี้ผมกราฟ day นะครับตัวนี้ นี่กราฟ day ฮะ อย่างตัวเนี้ยผมไม่รู้เป็นยังไงนะครับเนี่ยดูดิ กราฟ day ตัวนี้ ดูนี่ครับ ยิ่งกว่าหุ้นปั่นบ้านเราอีกอ่ะนี่กราฟ day นี่เข้ามาตลาดประมาณ23 ธันวา 22ครับ ราคามันอยู่ที่ 31,333 ฮะ 31333.01 แล้วตอนนี้ดูดิครับมันอยู่ 16,000 อะฮะ ลงมาเด้งลงมา 50% แล้วนะครับเนี่ยลงมา 50% แล้วครับ 13,000 ลงมาเหลือ 16,000 เกินด้วยครับ ผมก็เลยเข้ามาเนี่ยเข้ามา2ไม้ ก็ลองดูว่าจะเป็นยังไงครับ นี่ก็รออยู่ครับ real time นี่เข้ามา2ไม้อีกไม้ก็บวกอยู่ 51.50 เหรียญฮะอีกพอร์ตก็อีกตัวหนึ่งก็ไม้แรกนี่ติดลบอยู่ครับ นี่พอร์ตรวมก็ติดลบอยู่2เหรียญกว่าๆก็ อย่างที่บอกครับว่า พอ พอโดนไปเสร็จปุ๊บก็เอาใหม่ก็โอนเข้าไปอีก ก็โอนเข้าไปอีก500เหรียญ500เหรียญเชื่อไหมครับผมเทรด 3-4 วันนะครับพอร์ตระเบิด พอร์ตระเบิดอีก เหมือนเดิมครับทำนิสัยภาษาชาวบ้านคือสันดานเหมือนเดิมครับไม่ยอมแพ้ครับไม่ยอมแพ้ พอผิดทางแล้วก็ถัว แล้วก็ overtrade ครับ oversize แล้ว ก็แป๊บเดียวครับมันกดลงแป๊บเดียวครับแล้วก็พอร์ตระเบิด ผ่านไปประมาณอีกเดือนนึงฮะ ก็เติมไปอีก 2,000 เหรียญครับทีนี้แล้วกะว่ายังไงก็ไม่มันไม่มีทางระเบิดแล้วเพราะว่าเราใส่น้อยครับ 0.01 ยังไงก็ไม่ระเบิดครับ ถูกทางก็น่าจะได้คืนหมดครับที่เสียไป 1,500 เหรียญ เล่นอยู่ประมาณ 4-5 เดือนครับ จาก 1,000 เหรียญบวกมาประมาณ 1,500 1,600 ครับ ทุนล็อต2นี้ได้คืนนะครับทุนล็อต2นี้ได้คืนเพราะว่าเติมล็อตแรกไป 1,000 เหรียญล็อต2เนี่ยเติมไป500ฮะ ก็ได้คืนครับพอได้คืนเสร็จก็ เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมเปียบ ก็เคาะไปปึ้งแล้วก็ผิดทางแล้วก็ถัว แล้วก็ระเบิดแล้วผมก็หยุดเลยฮะตั้งแต่ปี 2018 2019 หยุดมานี้ 2023 หยุดมา 4-5 ปีแล้วฮะหยุดเลย ผมไม่แตะมันเลยครับโดนไปแสนกว่าบาทนะครับแสนกว่าบาทแสนกว่าบาทเพราะว่า ก็ครั้งแรกก็ 37,000 36,000 ใช่ไหมครับครั้งที่2ก็ 70,000 ครับเพราะว่ามัน 2,000 เหรียญแล้วก็อีก500เหรียญครับแสนนิดๆครับแต่ณตอนนั้นปี 2017-18 ตอนนั้นน่ะสำหรับผมนะสำหรับผมส่วนตัวนะ มันไม่เยอะครับแสนกว่าบาทมันไม่เยอะสำหรับเราเพราะช่วงนั้นรายได้ผมดีจริงๆ แต่ณตอนนี้เหรออย่าว่าแต่แสนเลยครับเสียเงินอ่ะพันเดียวยังเครียดเลยฮะเงินทองมันหายากมากครับแต่ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรครับเพราะว่าด้วยรายได้เราดีครับรายได้เรามาหลายทาง แล้วเราก็ดิ้นรน ที่แบบอันนั้นก็อยากทำอันนี้ก็อยากทำครับอะไรที่มันท้าทายตื่นเต้นอยากทำครับ เพราะไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงิน พอทีนี้ ตอนนี้ติดลบอยู่2เหรียญกว่าๆครับ ก็ ผมมานั่งดูที่ผ่านมาเนี่ยผมจดจ่อเรื่องหุ้นมากครับคือผมจดจ่อเรื่องหุ้น หมกมุ่นนะครับเฝ้าจอแล้วก็บางวันเนี่ย เฮ้ยตัวนี้เนี่ย ลงมาแถวๆ2 บาท 2 บาท 2 บาท 25แล้วกัน225 บาท225 บาท เฮ้ยมันน่าจะได้แล้วนะแต่จริงๆแล้วเนี่ย action ของตัวการกระทำเนี่ยว่าจุดนี้มันยังไม่ใช่จุดที่แบบ ควรเข้าซื้อไม่ได้วงสวิงที่เราควรจะเข้าอ่ะ แต่ว่าเอ้ยมันน่าจะได้นะ มันน่าจะได้นะเพราะว่าวันนี้ทั้งวันเนี่ยยังไม่ได้ซื้ออะไรเลย นั่งเฝ้าจอทั้งวันเนี่ยตาจะถลนออกมาแล้วเนี่ยตามันแดงหมดแล้วเนี่ยนั่งจ้องอยู่อย่างเงี้ย ยังไม่ได้ซื้อสักบาทเลยเอาหน่อยนะ อัดอย่างเงี้ยอัดไป225 บาทเนี่ยปัง option อย่างเงี้ย อัดไปปึ้ง ถือว่าอัดไปตรง 24 สตางค์ ผ่านไปประมาณ10 นาทีครับหันมาอีกที หุ้นมันลงมาเหลือ22 ตังค์อะฮะ option อะเพราะว่าจาก225 บาทมันลงมาเหลือแต่แล้ว200 216 217อย่างเงี้ยลงประมาณหุ้นแม่ลงประมาณ 7-8 ช่องนะฮะ option หันมาอีกทีอ้าว22 ตังค์แล้ว22 ตังค์แล้วขายไม่ได้ด้วยนะครับ22 ตังค์มันอยู่ฝั่ง offer ด้วย ถ้าเกิดจะทิ้งก็คือต้องทิ้ง21 ตังค์ก็ต้องเหวี่ยงซ้ายครับแล้วดูครับเคาะที 200,000 หุ้นอย่างเงี้ย ช่องละ 2,000 ครับ3ช่องก็โดนแล้ว 6,000 นะผมเหวี่ยงปึ้งอะ 6,000 แล้วขาดทุนแล้ว ไอ้คำว่าไอ้น่าจะได้นั่นแหละโดนแล้ว 6,000 ทั้งที่ว่า มันไม่ได้จุดที่เราควรเข้าซื้อแต่ว่าเราหมกมุ่นเพราะว่านั่งจ้องกับมันทั้งวันแล้วก็ ไม่มีให้ตัวให้ซื้อครับแล้วก็นิสัยสันดานเราคือแบบไม่มีตัวให้ซื้อเอาซะหน่อยน่ะไอ้เอาซะหน่อยนี่แหละโดนไปทีละเป็นหมื่นแล้วโดนทีละ 8,000 ที่ว่าบางทีเนี่ยบางเดือนเนี่ยผมทำกำไรเนี่ยทั้งเดือนนะฮะตัวไหนผมทำทั้งเดือนเนี่ยบางทีได้มาประมาณ 20,000 30,000 อย่างเงี้ย โดนอย่างเงี้ยครับ2ไฟกำไรที่ทำมาหมดเกลี้ยงครับหมดเกลี้ยงแล้วก็ พอร์ตมันไม่ไปไหนครับพอร์ตไม่ไปไหนเพราะว่า ไอเราแก้นิสัยตรงนี้ไม่ได้ฮะตรงที่ว่าซะหน่อยนี่แหละแต่ถ้าเกิดว่าตรงไหนที่มันเข้าทางจริงๆก็อย่างวันนี้เกิดว่าตอนเช้าเนี่ย ผมทำได้ดีเนี่ยผมจะทำได้ดีทั้งวันนะครับเพราะว่าเราทำได้ดีแล้วเราก็มีสมาธิกับมันถ้าเกิดว่าตอนเช้าเราผิดทางเนี่ยเราจะเละทั้งวันเลย ผมก็เลยทำยังไงดีวะเนี่ยจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้เนี่ยไอ้ตรงตลาดหุ้นที่แบบว่า แก้ปัญหาไอ้นิสัยที่แบบว่าเอาซะหน่อยเนี่ยน่าจะได้เนี่ยผมก็เลย หมกมุ่นกับมันมากเกินไปอ่ะออกห่างหน่อยดีกว่าไหมอ่ะคือจากการที่เราเป็นผู้เล่นอ่ะออกมา อยู่นอกสนามอ่ะออกมาเป็นผู้จัดการทีมอ่ะออกมาดูข้างเวทีอ่ะมันน่าจะเห็นภาพกว้างขึ้นอ่ะ แต่ก็จะหาอะไรกิจกรรมอะไรทำดีผมก็เลย เอ้า forex มันแวบเข้ามาเฮ้ยผมก็เลยไปค้นบัญชีฮะไปค้นบัญชีมา หรือไปหรือมาแล้วไปกู้บัญชีตัวนี้มาได้ฮะเนี่ยไปกู้บัญชีตัวนี้มาได้บัญชีของ Exness เนี่ย ผมก็เลยอัดเงินเข้าไป100 เหรียญครับวันศุกร์ฮะอัดเข้าไป100 เหรียญเนี่ยเติมเงินเข้าไป100 เหรียญก่อน เติมเข้าไปทีอันนี้11 เหรียญ56 เหรียญ36 เหรียญเติมไป100 เหรียญแล้วก็ผมก็เทรดวันศุกร์ แล้วก็ผมก็ได้กำไรมานะครับเนี่ยได้กำไรมา4 เหรียญ54 ตังค์ฮะ4 เหรียญ 4.54 US ได้กำไรมา 4.54 US แล้วผมก็ เฮ้ย มันจะถอนได้ป่าวะเพราะว่ามันมีเห็นได้ข่าว 3-4 วันที่ผ่านมามันมีโบกหนึ่งไม่เอ่ยชื่อนะครับโบกหนึ่งเนี่ย มันเหมือนประมาณว่า ล้มอะฮะแล้วก็ให้ลูกค้าถอนเงิน ออก ลูกค้าก็ถอนกันใหญ่แล้วครับผมก็เลยเฮ้ย ยังไงอะผมก็เลยลองถอนดูครับว่าวันนี้มันถอนออกได้ไหมผมก็เลยกดไปตอนเช้าครับ 8-9 โมงเนี่ยผมถอนไปเนี่ย2 เหรียญ ถอนไปเสร็จปุ๊บอีกประมาณถอนเสร็จปุ๊บกดถอนเสร็จปุ๊บผมเข้าไปอาบน้ำออกมาไปกดดูในบัญชีเอ้ยมันเข้าไว้70 บาท ถอนออกมาเนี่ยเอ้ยมันได้ไว้70 บาทเอ้ยแสดงว่าถอนออกได้ผมก็เลยเติมไปอีกเนี่ย100 เหรียญฮะ เติมกลับไปอีก100.662 US เติมอีก100 เหรียญครับตอนนี้ในพอร์ตก็มีอยู่200 กว่าเหรียญ แล้วก็ ก็2วันครับได้กำไรมา4บาท 4.54 US ตอนนี้ก็พอติดลบอยู่3เหรียญนะครับตีไป3เหรียญครับนี่ซื้อมา2ไม้ครับ ซื้อ XU มา XU ก็ อย่างที่บอกครับว่าตัวนี้โอ้โหดูดิครับนี่ผมเล่นกราฟ day นะครับเล่นกราฟ day นี่ ลงมาตั้งแต่ลงมาจาก 33,000 ครับตอนนี้ลงมาเหลือ 16,000 แล้ว ลงมาเหลือ 16,000 ตอนนี้ก็หลุด 16,000 หลุด 16,000 ไปนิดหน่อยด้วยครับ ก็เมื่อก่อนเนี่ยผมเทรดตัวนี้เนี่ย ผมเทรดในกราฟรายชั่วโมงนะครับบางทีกราฟ1ชั่วโมงบางทีกราฟ5นาทีกราฟ4ชั่วโมงแต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนใหม่คือเปลี่ยนใหม่คืออย่างที่บอกว่า ผมเล่น forex เนี่ยผมไม่ได้ต้องการที่จะ เอากำไรกับตลาด forex นะแต่ว่าผมต้องการที่ ไอ้คำว่าตลาดหุ้นเนี่ยเอาซะหน่อยเนี่ยผมเลยมาเอาซะหน่อยกับ forex ดีกว่าเพราะว่าเหมือนเราคันมือครับเรามาลบในสนามเล็กดีกว่าผมกล่าวว่าเนี่ย ผมเทรด200เหรียญเนี่ยเทรดอยู่อย่างเงี้ยแหละ เอาแบบว่าได้บ้างเสียบ้างให้แบบ แต่พอตลาดหุ้นตัวไหนที่มันเข้าทางเราอ่ะเราก็แค่เหล่มองว่าเฮ้ย ถึงจุดที่เราต้อง action นะเราก็เคาะตลาดหุ้น เหมือนเรามีอะไรทำแล้วก็เราไม่ต้องจดจ่อกับตลาดหุ้นมากเนี่ย ก็อย่างวันนี้ผมทำได้ดีนะครับอย่างวันนี้นี่ที่ผม ได้กำไร BS เนี่ย800กว่าบาทเนี่ยคือจริงๆถ้าเกิดวันนี้เอาตรงนะครับเนี่ยอย่าง BS เนี่ย ถ้าเกิดผมจดจ่อนี่ผมไม่ได้นะฮะไม่ได้ตังค์เลยนะฮะเนี่ยได้มา800กว่าบาทเนี่ย แล้ว AOT ด้วยฮะอย่างวันนี้ถ้าเกิดผมจดจ่ออยู่เนี่ยดีไม่ดีผมเข้าคร่อมจังหวะผมชอบเข้าคร่อมจังหวะ พอมาเทรดผมพอมาเทรดตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่า เรา ผ่อนคลายขึ้นในตลาดหุ้นน่ะเรามาจดจ่อกับตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าตลาด forex เนี่ย จากที่มุมมองของผมนะ โอ้โห อันตรายกว่าพอร์ตตลาดหุ้นเนี่ยเป็นร้อยๆเท่าเลยครับ มันทำให้เรามีระเบียบมากยิ่งขึ้นเพราะว่าอันตรายมากกว่าโอ้ยเหมือนแบบ เข้าไปในสงครามอะครับกับระเบิดรอบตัวเดินไม่ดีเนี่ยเหยียบกับระเบิดทีเดียวเนี่ย คือตายเลยครับไม่ได้ขาขาดนะครับตลาดหุ้นอย่างน้อยเนี่ยบางทีแขนขาดขาขาดนะครับแต่ว่ายังรักษาชีวิตได้แต่ว่าใน ตลาด forex นี่คือแบบ มันไม่ได้ขาขาดแขนขาดครับ มันตายเลยฮะเพราะว่าพอร์ตระเบิดครับ เพราะเกิดเมื่อไหร่ที่เราไม่คิดยอมแพ้เนี่ย ถ้าเกิดเราสู้แล้วก็เรา oversize อย่าง overtrade อย่างนั้นเราเพิ่มหลอตแล้วซื้อทีแบบ ทุนเราแบบแค่500เหรียญ1,000เหรียญอย่างเงี้ยฮะเรา action ทีแบบ 0.5 อย่างเงี้ยฮะปิดทางไม่แป๊บเดียวเองนะครับไม่กี่ pip เองอะ โดนล้างบัญชีและล้างพอร์ตแล้วฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันฝึกให้เราเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นระเบียบมากขึ้นผมก็เลยอ่ะ ลองมา จดจ่อกับตัวนี้ครับลองดูว่า หลังจากที่ผมกลับมาเทรด forex เนี่ย ตลาดหุ้นเนี่ย มันจะ ทำให้เราเนี่ย ในการเทรดตลาดหุ้นเนี่ยดีขึ้นไหม ก็ลองดูครับเนี่ยอย่างลอง backtest ดูว่าเนี่ยอย่างเดือนธันวาเนี่ย ทั้งเดือนเนี่ยผมจะหมกมุ่นกับตลาด forex อะ แล้วก็ เข้าไปเคาะตลาดหุ้นในจังหวะที่ เราควรจะซื้อจริงๆอ่ะ ว่าเราจะทำได้ดีแค่ไหนครับลอง backtest ดูสักเดือนครับถ้าเกิดผมทำได้ดีเดือนธันวาเนี่ยตลาด forex ผมก็จะเทรดไปเรื่อยๆครับแต่ถ้าเกิดว่าผม มาเทรดตลาด forex แล้ว ผมเสียเงินไป200เหรียญเนี่ย 7,000 นิดๆเนี่ย แล้วตลาดหุ้นผมก็ยังแย่ด้วยตลาด forex ผมแย่ผมก็จะเลิกเลยฮะ forex เนี่ยผมก็จะยอมอีกแล้วผมก็กลับไปเทรดหุ้นเหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดว่าเราเทรดตลาด forex แล้วตลาดหุ้นมันทำให้เราตลาดหุ้นมันดีขึ้นน่ะ ก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับเหมือนมันฝึกเราอ่ะฝึกวิทยายุทธเราเพราะว่าตลาด forex เนี่ยมันมีคู่เงินให้เราเทรดเยอะมากครับเราสามารถ action ได้ ทั้งวัน เพราะมันมีหุ้นหลายตัวที่เข้าเงื่อนไขเราไม่เหมือนแบบในตลาดหุ้นเนี่ยแบบว่า บางทีเงื่อนไขผมค่อนข้างจะแบบเคี่ยวฮะ กว่าจะมาหุ้นแต่ละตัวกว่าจะมาเข้าเงื่อนไขเราเนี่ยบางทีนะครับผมนั่งจ้องเนี่ย อาทิตย์หนึ่งครับ มันยังไม่มาเลยนั่งดูดูดูแล้วพอมันเหมือนจะมา แล้วก็ เราก็ไม่ได้ซื้อครับบางทีเราไปทำอะไรอยู่ไม่รู้หันไปทีอ้าวเฮ้ยมันลงมาตรงไหนวะเนี่ย ขนาดทำ backlist ไปแล้วนะครับเพราะบางทีผมทำงานอย่างเงี้ยผมทำงานว่าหันไปอีกทีอ้าวมันลงมาถึงแล้วกลับมาอีกทีอ้าวมันไม่ได้จุดที่เราซื้อแล้ว มันก็โดนไป2ช่องแล้วเพราะว่าผมเทรด option นะครับเพราะนั้นเนี่ย พอ option เนี่ยพอมันต่างไป2ช่องเนี่ยมันมีผลมากนะครับ24ตังค์กับ22ตังค์อ่ะมันห่าง2ช่องนี้มันมีผลมากนะครับ 10% เลยนะครับสำหรับ5 6 5อย่างซื้อที่ 200,000 หุ้นอย่างเงี้ย2ช่องนี้ก็ 4,000 แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราผิดทางเนี่ย ก็ลองดูครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ เดือนหน้าสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับขอบคุณ